สามสี่สวัสดีค่ะเป็นไงนะชุดสวยไหมคะดีใจจังเบบออหมอเขาก็ชอบแคปกะดีใจจังดูชิค้ามาเต็มที่ลเลยเต็นสตรียร์เพลงต่อไปเนี่ยจะต้อง สวยนิดนึงก็งงงอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึงใช่ค่ะมันเป็นความคิดของหญีงทุกคนนะคะที่สวยนิดนึง จะบอกว่าภูมิใจค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะขอบคุณจริงค่ะ